เอาติดเครื่องเลยบึ้ม เออติดเครื่องบ่ติดอีก
ตัวนี้หมุนนำเลยเส
ฮะ หมุนนำเลยบ่
อันนี้หมุนนำเลยเออ
ตัดไหมเบิ้งบ่ได้เบิ้งตัวลงหันนี่
หมุนได้อยู่เนี่ยมันหมุนไปเลย
เรียบร้อย ตัวนี้มันหมุนน้ำเดียอาจารย์
เออดีแล้วมันหมุนข่อยดีใจแล้ว มึงเข้ามายักมันนะ
บ้า
เออตัดบ่ติด
มันหมุนไปเลยทั้งทึ่ง
ทั้งเธอมันหมุนบ่หันนี่ แต่ว่ามันก็บ่หมุนลุยๆเด้
เออเดี๋ยวมันมันถึงหนักมันจะเศร้าหมุน
บ่ทันได้ติด
อย่าฝ่าเด้อ อู้สายพานมันเข่งอยู่เด้
มันหมุนเลย ยังดีนะนะมันหมุนเลย
แม่นบ่ย่านมันใหม่นะ
ยานแต่มันบ่หมุนนั่นแหละยานอย่างเดียว
อันดับแรกแกสิลองทอทรงเขาเนี่ยครับแกมาตั้งตุ๊กตาใหม่แล้วนะครับนี่
เดี๋ยวนี้
ช่วงนั้น แกก็เฮ็ดย่อยเฮ็ดหยังเอา ถ้าเบิ่งมันสิได้บ่นี่
รวมอยู่
น็อตอันนี้บ่ทันหมุนเด้น็อตล็อกไอ้ตัวอันนี้แหมวินนี่แหมอย่าฝ่าเด้อ
ลักกี้นะ
เออ
เอา
ขอมือหมุนซื่อๆเด้
อือ
มันบ่หลุดหรอกมั้ง
บ่รุด
เออเอาบ่หลุด
ถอดออกเลยก็ได้
อืม
ถอดเอาไว้เลยไหม
เออเอาถอดก็ถอด
เพราะว่าตำแหน่งมันท่านไหนดีเลย
หมุนหมุนหมุน
ยังคือรวมอยู่
แยกไปนี่มันบ่วะ
อ๋อเรียบร้อย ลองมันอย่างนี้
รวมบักคักเลย
ฮะ
มีน้ำมันบ่ล่ะอาจารย์
คือรวมอยู่
เกี่ยวว่าดีๆก็ไม่จอดซื่อๆเลย
มันคือต้องแยกบ่
บ่แน่นบ่เทื่อนี่
เออแยกไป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  ไปวะ
บ่บ่แน่น
บ่แน่น
แม่นต้องค่ายหัวกองบ่ เบอร์หยัง เอาลาดติดแล้วพี่น้อง ดูมันหมุนตามมา โอ้โหได้แล้วพี่น้อง โอ้ มันหมุนอยู่พี่น้อง เออมันเร็ว <laughs> โอ้ หมุนไปยังไวเลยพี่น้อง
เร็วเกินเนาะ
เออมันยางเร็วเลยดิ ถ้าต้องใส่วินตัวนี้ตัวน้อยหรือใหญ่บัดนี้
ไอ้โดมบอกให้ใช่มึงนี่นาซีฟมัน
ให้ใหญ่กว่านี้อีก
เออ
แบบไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ
แต่ว่ามันปลาเราแกว่ามันต้องใส่ใหญ่แล้วก็ลดน้อยไปเรื่อยเด้
เออรถหน่อยมาเลยไปไล่ฝุ่นกันหน่อย
เออลดน้อยไปเรื่อยนิ้วนึงนิ้วนึงใช่ไหม
ยาเร็วนะ
ไหนออกตัวเลย
เขาดีกว่าเนาะ
เร็วจนมันสิออกไว้
<laughs> มันต้องไล่ตัวนี้อันให้มันซ่าก่อนครับตัวล่างนี่ ตัวเทิงมันจังเร็วบ่สั่น
เออ ดีดีใจแล้วนะมันหมุนแล้วมันหมุน
มันหมุนแล้ว
ไปเกี่ยวสองหล่องหน้ามึงนั่น
เออว่าจะไปเกี่ยวแล้วนะไอ้พอกันยากจริงไหม
สิเอาแบบนี้เลยนะ
ฮะ
เอาแบบนี้เลยนะ
อ๋อเดี๋ยวมันไปตลาดสดวิ่นไหม
ใส่วินใหญ่กว่านี้
เนี่ย
ใส่วินใหญ่กว่านี้ มันต้องมันต้องไล่จังซี่เด้ถ้าตัวนี้สิบตัวนี้ก็ต้องลดลงมา
แม่น
เออมันต้องลดนิ้วนึงนิ้วนึงไหม
แม่นยางละนิ้วยางละนิ้ว
อันนี้สูตรอาจารย์เราบอกว่านี่
ห่อนอยู่บ่
ผมก็ติดสำนีมาในห้องเอาเฮ้ย
โอ้โหนั่นติดสำนีห่อนเลยเลย
โอ้ยติดสำนีถอดสายพานออกเดี๋ยวรถออกไปล่างผ้าของมันทั้งหลาย
กูบอกเก
ถอดสายพานถอดได้บ่
เดี๋ยวท่านปั้นนี่นะ
เออ มันหมุนนำตลอดนะ
เดี๋ยวข่าวด้วยเหรอ
โอ้ยหมุนเลย แล้วมันหมุนเลยเนาะ
แต่ว่ามันหมุนแล้วตัวเทิงมันก็หมุนแล้ว
อืม
ก็สั่นก็ไม่จะเอาอ่อน ไปไปหาอาจารย์ให้อาจารย์เบิ่งซอย
มันต้องทดวินหลายรอบคือเกียร์วาน่ะ จังได้ ถ้าเฮาสิงมงมงงัวอยู่นี่มันบ่แล้วง่ายเด้ เฮ้ยมื้ออื่นสิลองเกี่ยวก่อน หรือสิลองมึงก่อนจังสิไปหาอาจารย์
ลองเดี๋ยว ถ้าฝนตกอีกมื้ออื่นบอกบ่ถือหรอกพรุ่งนี้ยังบอกไม่ถูก
พรุ่งนี้พายุเข้าอีก
อืม วินวินตัวเดินกับทดไหมเหรอเด่น
ทดให้มันเร็วใช่ไหมจ๊ะ
บาดนี้มันเร็วอีหยังบาดนี้
ให้มันเร็ว
เอาอีกแล้วให้มันเร็วอีกแล้วแต่ปานนั้นยัง
ฮะ
มันเร็วปันบ่
เออนี่ปั่นเร็วแห้งนะ
ตัวมันสิแล้วไว้ปัน
อยากมันไทยเขาบ่ออกตียันมันหนัก
เร็วหลายมันหนักเด้มันเขามันเทบ่ออกย่านสายพานมันใหม่ไหม มันต้องให้ตัวนี้ มันต้องให้ตัวนี้ช้ากว่าหมู่เนาะแล้วก็ตัวนั้นค่อยเร็วออกไปบ่ซั้นมันต้องให้มันถึงมันออกก่อนบ่ซั้นมันตัน
เอา
เอาแล้วบ่
อืม
จะจากแปดได้กี่แปดใส่เก้ามอง
นิ้วหนึง
นิ้วนึงเอา
เออเอาไปลองเบิ่งหาเบิ่ง
คอนโทรลมันเบาขึ้นนะ
เออเดี๋ยวลองเบิ่งตัวเดินครับมันสิจวดส่ำใด เรียบร้อย
มันน้อยบ่
โซ่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ แค่ตัดโซ่ครับเลยบ่ทันได้ใส่
ไม่ใส่ตาเลย
เอาลองมึงไปไป แกว่าเมื่อก่อนมันมาเดินช้าครับแกอยากให้ไวเอาเขาจักหน่อยแกก็เพิ่มนิ้วนึงเอา ชักรถชักเพิ่มแหละผมไม่รู้กัน มาถอยมา เอาลองขึ้นตู้อีก <laughs> ลองขึ้นตู้อีกเอา ตรงนี้มันมันห่างครับ ข้าวมันรั่วออกนี่เยอะเลย ต้องแก้ไขครับเพราะว่าวันนั้นถอดตัวนี้แหละไม่ได้ใส่คืน อันผู้ไปเกี่ยวเขาก็ก็คิดน้ำคือเก่าครับแต่ว่ามันก็ไอ้จังได งานเข้าเจ้าก็มี เหม็นสายพานหยังวะ ไปไป แกแค่รู้ว่ามันหมุนได้แกบอกแกดีใจแล้วครับขอแค่มันหมุนครับตอนนี้มันหมุนแล้วครับ เฮ้ยสายพานไหมจัน
ว่าไง ตลอด
ฮะ
เต็มเกิน
ควรออกทุยๆเลยวะ มันจะเสียเบิดตัว เออเออต้องขึ้นตู้น้ำ <laughs> สายพานมันตึงเกินครับควนออกอีกแล้ว โอ้ยใหม่เบิดแล้วแบบนี้ พูดอ่ะ ควนขึ้นแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไม่เข้าที่ เรียบร้อย ถอยไปถอยไป โอ้จะได้ขึ้นตู้ไว้ตลอดตัวแบบนี้ ถอยไปตรงกัน <laughs> สายพานใหม่ครับ ไปไปถอยไปถอยไป โอ้ก็แอบมาทางพี่โพด ขออภัยในความมืดนะครับมันมันใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง เอาเลยเอาเลยไปเลย ใหม่คือเก่าพี่น้อง คือเป็นแนวนี้เนาะอาจารย์เลย สงสัยต้อง พึ่งอาจารย์เหลาเลยครับ ต้องไปหาปลาเราครับ ผมเบิ่งช่วงแล้วมันบ่คงส่งทาปานใดไม่เองใหม่กลุ่มทีมเลยพี่น้อง เบิ่งสับเลอใหม่ อาจารย์ใหม่มันแล้วนี่ <laughs> เอารถนี่ออก โอ้สายพานใหม่กลุ่มทีบเลยพี่น้อง ไม่หมดแล้วถ้าสับเลอ เหม็นกลุ่มถีบเลยบาทนี่
พูดพูดพูดมองกันไอ้ท่านข้างหน้า
นี่มัน
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันใหม่เลย
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง บ่แม่น
นี่
โอ้ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวเทิงมันตัวเก่าเด้
บ่แม่นขาดบ่
แม่นบ่
นี่มันใหม่ตัวนี้เห็นไหม
เออ มันขาดบ่
<laughs> มันตึงเกินตัวนี้
เออแปลก
จะต้องอู้อันนี้ขนาดบ่ได้เตะได้ดิบึง
นี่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 
มันต้องจะต้องเพิ่มสายพานตัวนี้ยาวกว่านี้หน่อยนึง
แสดงว่าเออเออ แม่นแม่นแม่น
ใส่เหย้าก็ย้อนไป
ใส่ใส่ยาวย่อนแล้วก็เวลาเขาขึ้นมันมันบ่ตึงบ่
เออ
กระทั่งเขาก็ต้องแก้ลูกเตะ เพราะว่าจะเอาไว้จังซี่บ่ได้ดอกสายพานใหม่เบิด
บ่ใส่ถ้าใส่สามสิบสามนะโอ้เก้าสิบสามนะเบียนเลย
บีบส้นกันเลยนะ
เออ
อืมมันเห็นแล้วมันคันเขียววะ รถเฮาก็คือกัน เอ๊ะมันมันเห็นตัวลูกปืนหรือว่ามันเล่นตัวบ่
บ่ครับสายพานตึงโพด จับเบิ่งว่าสายพานมันทันขึ้นได้นี่ มันขึ้นลูกเตะได้นี่
ตัวนี้ตัวนี้กับตัวดีดแม่นบ่ ตัวนี้
มันคือลูกเตะได้นี่เบิ่งนี่ตึงส่ำนั้น
หลักสายยางไหม
มัน balance กันบ่นี่ เย็น
ย่างย่างมันไวกว่าเก่าบ่ รู้สึกว่าไวขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่
มันก็น่าสิได้อยู่วะ แปลกเว้ย บอกว่าอยากเห็นแน่มัน เห็นตั้งแต่เรามันเจ็บเขียววะ
อืม ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ยังบ่แน่ใจคือกันว่ามัน ว่าหันมันหมุนอยู่แล้วว่าหันนี่
ไม่ไม่เอา
เมื่อกี้มันหมุนอยู่ครับแต่ว่าสัปเหร่อบอกว่าหมุนเห็นหูตะวันหมุนก็ดีใจ แต่ว่าต้องเอาไปทดวินใหม่ๆเอาไปทดวินใหม่ดีๆ เฝ้าไปเด้อซ้ำปลาเราแกว่าท่านได้ออกเกี่ยวเขาคันแกออกเกี่ยวเขาแล้วแกไปอาลาดอี อืม ตัวนี้สายพานตัวนี้มันมันค่อนข้างจะตึงครับ
ฝั่งนู้นก็ด้วย
เดี๋ยวให้สัปเหร่อแก
มันใหม่มันบอกว่ามันใหม่ก็
แกไล่เบิ่งจักหน่อย
นี่มันใหม่ทั้งผืนน้ำดิ
หือ
นี่นี่นี่ไอ้ตู้เกียนนี่เนี่ย
บ่รู้มันใหม่ตัวใดแน่เลย
บอกมันใหม่ฟังรุ่นกับฟังนี้ด้วย
หูแต่ว่าสตาร์ทขึ้นนี่เหม็นสายพานเลย
แมน ก็สังเกตเบิ่งก็หูเลยนี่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  จะ นี่แหละมองมองคาดกับไปตัวนั้นก็ด้วย ฟังคุณเด้ฟังคุณเออใส่ขวาเลย
ครับ
มึงเร็วหูเลย เสือกหน่อยนึงขอโทษ
<laughs> บ่เป็นหยังซอยกันออกความคิดเห็นผู้ละนิดผู้ละหน่อย
บัวมัน
หลายหัวดีกว่าหัวเดียวซอยกันคิดซอยกันเบิ่ง
บัว อันมัน balance กันอย่างที่น่ะคันลูกปืนมันเหรียญโตคอยกันโอเคเลย มันสีดูดีกว่า พอละมั้งพอแล้ว มัน โอ้ปั๊มไม่โคตรตัว บวกใส่กันบ่
แกว่ามันดึกยางเร็วกว่าเก่าแล้วครับเมื่อก่อนมันเดินช้า
เอาปั๊มไมโครโต
อืม
แสดงว่าบวกใส่กันอยู่วะ มันบ่คือของไทยเจริญเนาะคนละแบบวะ ของไทยเจริญเขาจะแยก ตัวเดินต่างหากแล้วก็ตัวไอ้นี่ต่างหากนี่
อ่ะพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์มาได้ครับช่วยกันให้กำลังใจกัน
โอ้ยมัน
ต้องช่วยกันครับไม่ใช่ว่าเราจะช้ำซ้ำเติมกัน มีอย่างเราก็คอยบอกกันพี่น้อง อันแบบนี้มึงจะเอาวางไหนนี่แต่ว่าตอนนี้มันหมุนแล้วแต่ว่าเวลามีเขาบ่ฮู้ แต่ว่าไอ้สามเหลี่ยมในนี้บางคนก็บอกว่ามันห่างก็อาจจะลดลงให้มันต่ำลงเนาะ สามเหลี่ยมมองเกี่ยวเนี่ยโอ้โหนำกันแล้วเป็นไง ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาครับ ไม่ปิดกั้นความคิดเห็นนะครับ
มันมาเลย
แสดงความคิดเห็นมาคนละนิดคนละหน่อยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่ผมไม่อยากตอบ
แต่ว่านำตอบบ่ไหวพี่น้องหลายครับ ทั้งในเพจทั้งใน YouTube คอมเมนต์มาเลยครับบ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านว่าผมสิบ่อ่าน ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
แต่ตอนนี้คือลูกเตะมาแลน
ลูกเตะได้บ่แล่น
มันมัน
เฉพาะแต่มันใหม่
นี่นี่ฟังฟังซ้ายนี่นืด
น้ำแข็ง
นืดลูกปืนสองตัวนี่บ่ค่อยคือกันนะมันบ่ล้านบ่บ่ล้านกันนะ
โอ้โหมันเป็นยัง
มันบ่ตรงบ่ซื่อเลยมันบ่ตรง มันสิเบี้ยวนิดนึง เดี๋ยว ของเฮานี่บ่ทันได้ดีเด้เนี่ย แบบข้างนี้ เห็นว่ามันปลดนี่ทิศมันเอียนหน่อยนึงว่ะ แต่มันเป็นกากบาทก็จริงอยู่
อืม ก็ แสดงความคิดเห็นมาพี่น้อง พี่น้อง
สองตัว
มีความคิดเห็นจั่งใด เฮ็ดแบบใดมีสูตรใดอาจารย์ใดมีเคล็ดลับดีๆ สูตรเด็ดๆ บอกกันมาครับ ให้ดูยอยตัวนี้ครับ
แล้วทีนี้ฝุ่นมันเข้าด้วยเนี่ยฝั่งนี้นี่
ไม่ ตัวนี้ก็ไม่
ตรงคากับเครื่องอ่ะ
แค่มันได้มันเร็วเกินมันก็ซื้อมันกดก่อน
โอ้มันก็ยังขัดอยู่เด้อาจารย์
เอามือหมุนมันก็หมุนมาได้แล้ว
แนวว่ามือหมุนเนาะ มันก็บ่คือแฮงรถล่ะอะ
นี่มันขัดตรงนี้ด้วย
แค่แบบ
เวลาที่ฝุ่นมันเข้านะมัน
อ่ะลองดูแล้วครับ มันก็เป็นอย่างที่เห็นแหละพี่น้อง
เออ อย่างน้อยมีตัวเข้า
ต้องไปทดไล่รอบนะครับ ต้องไล่รอบดีๆ ไม่งั้นท่อตันครับ ต้องให้ผมก็บ่รู้เรื่องดอกอันม่วนหมู่นี่
ออกแบบตัวนี้คือบอก
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ ให้กำลังใจท่านสัปเหร่อด้วย ผู้ใดมีความคิดอย่างไร แสดงความเห็นมาครับ เอาคลิปนี้ส่ำนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปลำๆเรื่อยๆครับ สุขภาพแข็งแรงส่ำนี้แหละพี่น้องสำบายดีครับ